สวัสดีครับ ผมชื่อเจ้าของนะครับ จากแมกกาซีนกอลาสตาร์แมกกาซีนออนไลน์นะครับ วันนี้เป็น EP 1ครับของสมุยกับฟังครับ
การตรวจสอบสื่อครับ วันจันทร์ มีการตรวจยึดข้าวของกลางครับไม้เทียมทะเลนะครับที่บ้านบ่อผุด ตามที่ได้รับแจ้งว่ามีการครอบครองไม้เทียมทะเลครับ ผลการตรวจสอบพบผู้ร้าย2คนนะครับและเขาสารภาพว่าเก็บมาจากป่าครับ บริเวณชายหาดเกาะมัดหลังนะครับตำรวจก็เลยได้นำผู้กระทำผิดพร้อมกับของกลาง2หมอบครับไปโรงพักบ่อผุดนะครับและจะดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดอีกต่อไป วันอังคาร ช่วงเวลาประมาณ 2:00 นะครับมีชายคนร้าย2คน บุกเข้าปลอมร้านเซเว่นแถวโรงพยาบาลสมุยครับ โดยที่ว่าใช้เวลาเพียง 1.7 นาทีครับ ได้เงินและทรัพย์สินทั้งหมดประมาณ 3,600 บาทนะครับก็ให้ทุกคนระมัดระวังนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะช่วงนี้
เร็ว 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 เร็วเร็วเอาตั้งเร็วเอาตั้งเร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็วเอาตั้งเร็วเอาตั้งเร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็วทำแล้วครับ
วันพุธ ไม่ใช่ข่าวที่สมุยนะครับแต่สำคัญเพื่อชาวสมุยด้วยครับ ที่อังกฤษเขาเริ่มฉีดวัคซีนนะครับได้ฉีดวัคซีนให้ยายอายุ90 ปี แพทย์บอกว่าถ้าฉันรับได้ แล้วไม่เป็นอะไรทุกคนก็รับได้นะครับ คุณหมออังกฤษบอกว่า ต้องฉีดอีกครั้งหนึ่งหลังจาก21 วันผ่านมาก็ต้องให้ร่างกายฟื้นตัวครับ ประเทศไทยอาจจะเริ่มอีกไม่นานด้วยครับและการท่องเที่ยวจะได้เริ่มฟื้นตัวเช่นกัน วันพฤหัสเกาะสมุยมีจุดเช็คอินไหมนะครับที่แฉวงเป็นตู้ไฟฟ้าครับแล้วก็มีสาวฝรั่งชาวต่างชาติ2คนมีคนพบเห็นว่าเขาไปถ่ายรูปหน้าตู้ไฟฟ้านี้ครับ ถ่ายรูปบอกว่าถ่ายบรรยากาศ Amazing Thailand นะครับ ไม่รู้หมายถึงอะไรครับที่บ้านเขาไม่มีไฟฟ้าหรือเปล่าครับ ก็เลยต้องมาถ่ายรูปที่สมุยครับตู้ไฟฟ้ามันเป็นยังไงแล้วก็ลง Instagram Amazing จริงๆนะครับ วันศุกร์ วันที่10เป็นวันหยุดครับ ไม่มีใครทำอะไร
So now it's time to get the witch with winning off, so don't get the rich.
วันเสาร์ เจ้าของคลับ The Black ที่ไฟไหม้เมื่อวันที่2นะครับบอกว่าจะเปิดใหม่อีกวันที่24ตอนนี้ทุกคนทำงานครับพยายามซ้อมทุกสิ่งทุกอย่างในเร็วๆนี้และจะได้ปาร์ตี้วันที่คริสต์มาสวันที่24นะครับ วันอาทิตย์เรือ Heaven Floating Bar ครับที่เคยอยู่สมุยออกจากสมุยเมื่อ18วันที่แล้วครับและเพิ่งถึงกรุงเทพวันอาทิตย์นะครับ เพราะอะไรเพราะดินชุมพลพายุคลื่นใหญ่ไปไหนไม่ได้นะครับ เป็นเรือปาร์ตี้อันดับแรกที่ไทยครับสมุยไม่ค่อยมีลูกค้าเจ้าของก็เลยพาเรือไปกรุงเทพจะอยู่บนชาวพญานะครับที่นู่นด้วยแน่นอนนะครับเดินทางจากสมุยไปกรุงเทพเรือนี้เท่าไรรู้ไหมครับเขาบอกว่าใช้ 5,600 ลิตรเท่ากับ 150,000 บาทนะครับจากสมุยไปกรุงเทพถามว่าคุ้มไหมผมว่าน่าจะคุ้มนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับวันอาทิตย์มีพายุทอร์นาโดครับใกล้ๆโรงพยาบาลต้นน้ำนะครับมีคนพบเห็นแล้วก็จับมือถือถ่ายลงเฟซเลยนะครับ
Kranker Scheiß, oder? Du hast schon mal gesehen? Nö. Nee.
ไม่ทราบมีใครเจ็บหรือเปล่าครับแต่น่าจะไม่มีเพราะเหตุการณ์นี้เกิดบ่อยนะครับแถวเกาะเตนพายุทอร์นาโดมันอยู่บนน้ำแล้วก็เวลาถึงดินมันก็หมดแรงครับแล้วเราก็หมดการตรวจสอบสื่อวันนี้ครับ เจอกันอาทิตย์หน้าครับผม อย่าลืมด้วยนะครับวันที่19ครับมีอีเวนต์บนจุดชมวิวละไมวิวพอยต์นะครับเพื่อคนที่อยู่คนเดียวครับเพื่อคนโสดเพื่อคนอยู่งี่เง่าครับ วันที่19เดือนบ่าย 3ครับเป็นอีเวนต์ฟรีนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์อาหารฟรี แล้วก็เครื่องดื่มก็ฟรีครับวันที่19ครับมาเจอกันนะครับที่ จุดชมวิวละไมครับละไมวิวพอยต์